วิธีการขอขมากรรมที่มีส่วนร่วมหรือรู้เห็นในการทำแท้งเด็ก ให้เราไปที่หน้าพระประธานที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไป แล้วกล่าวคำดังต่อไปนี้ ให้พูดชื่อของตนเอง นามสกุล และวันเดือนปีเกิด แล้วกล่าวคำดังต่อไปนี้ หากข้าพเจ้าเคยมีกรรมต่อเวร ต่อเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็ก หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำแท้ง ที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องติดกรรม ติดขัดในเรื่องการงาน การเงินในตอนนี้ ขอให้พระประธาน องค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย ที่คอยดูแลรักษาศาสนสถานแห่งนี้ ได้โปรดจงเมตตา เป็นพยานให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงตัดเวร ตัดกรรม กับเด็กเหล่านี้ ที่ติดตามตัวข้าพเจ้า ที่เป็นอุปสรรค ทำให้ข้าพเจ้าไม่สำเร็จในเรื่องการงาน การเงิน หรือชีวิตครอบครัวในตอนนี้ ข้าพเจ้าขอตัดเวร ตัดกรรม กับดวงจิต ดวงวิญญาณเหล่านี้ นับแต่บัดนี้ ขอให้องค์เทพ เทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์ จงโปรดส่งดวงวิญญาณเด็กเหล่านี้ให้ไปเกิด หรือปรับเปลี่ยนภพภูมิ บุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณเด็กเหล่านี้ และขอให้อานิสงส์ผลบุญ จงส่งผลเป็นอโหสิกรรม ขออย่าได้จองเวร อย่าได้จองกรรม กับข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลายอีกเลย ข้าพเจ้าขอตัดเวรตัดกรรม นับแต่บัดนี้เทอญ หลังจากกล่าวจบแล้ว ให้ก้มกราบสามครั้ง แล้วไปวัดที่มีพระประธานที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไป แล้วให้กล่าวแบบนี้ข้างต้นให้ครบทั้งสามวัด